สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระชอนช้อนข่าว
กระชอนช้อนข่าว ใครว่าเกมไหนเด็ด ใครว่าเกมไหนดี ต้องมาดูที่นี่
ค่ะ กระชอนช้อนข่าวนี่เอง
แน่นอนค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยเราจะมีเกมหลาย ๆ เกมเนี่ยมาอัปเดตกันให้ฟังนะคะ
ใช่
ค่ะเริ่มจากข่าวแรกกันเลยดีกว่าเกมนี้เนี่ยเขาบอกว่ากระแสเนี่ยตั้งแต่เกมยังไม่เปิด
เออ ใช่ ต้องบอกว่าแรงมากๆอยากรู้กันแล้วล่ะสิคะว่าเกมอะไร
อ๋อ ใช่แล้ว ใช่ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเป็นเกมขอบอกใบ้อย่างหนึ่งคือเป็นเกมของค่าย Winner Online
นี่
ไปดูกันเลย
เพื่อนๆหลายคนคงจะทายกันถูกแล้ว
อืม
แต่ถ้าใครยังไม่รู้ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวเกมนี้ก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ดูอลังการไหม
อลังการ
แสงแบบวูบวาบวูบวาบฟึบอ่า
ตะกี้แบ บว่ากลีบดอกไม้ใช่ไหมสีชมพูฟึบ
อ่าอ่าอ่า ใช่มีแบบว่าปล่อยพลังมีแบบว่าแยกร่าง โอ้โห
ใช่ นี่เห็นใน
รู้สึกเหมือนดูหนังจีนเลยอ่ะ
ใช่ เห็นตะกี้เห็นไหมมีตัว
อืม
ภาษาจีนขึ้นมา
อ่ะเพื่อนๆยังไม่รู้
ใช่ ต้องบอกว่าเป็นเกมแนว MMORPG เอ้ยแต่เนี่ยยังไม่ได้บอกชื่อเกมเลยนี่
ใช่แล้ว ยังอ่ะยังอ่ะ
ใช่ไหมใช่ไหม นี่ ให้ดาด้าบอกดีกว่า
ขอ accent ขอ accent
ขอ ให้ดาด้าแอปเซนเขาดีแอปเซนเขาดี เกมอะไรคะตะกี้บอกไปเลย
Legend of Emperor ดูปากดูปาก
นี
เพื่อนๆอย่าไปทำตามนะไอเขานี่
่ The Legend of Emperor นี่เองนะคะที่ตะกี้ที่บอกไปแล้วเพราะว่าเป็นเกม
ใช่แล้วอ่ะ
MMO RPG นะคะ
อืม อืม
จากค่าย Winner ของเรานี่เอง
ใช่แล้วเขาบอกว่ากำหนดการเปิดเกมเนี่ยก็ยังไม่สามารถกำหนดได้แต่ว่าตอ่นนี้เนี่ยมีทั้งแฟนเพจ
ใช หน้าเว็บไซต์
มีทั้งคอนเทนต์มีทั้ง่เว็บไซต์มีทั้งเว็บบอร์ด
ใช เออ ใช่
ครบไปหมดเลยและยังบอกว่ายังมีคอนเทนต์ออกมาด้วยนะว่าความสะดวกสบายที่สุดยอดที่สุดภายในเกม
นี่ตำนานจักรพรรดิสยบเทพ
ใช่แล้ว ตอนนี้เนี่ยก็มีแฟนเพจ
เออ
ที่เป็น Facebook เข้าไปดูเข้าไปกดไลค์
ใช่ facebook.com/thelegendofemperor
Emperor
ใช่
ชอบเหลือเกินคำนี้
ใครสะกดไม่ถูกก็เข้ามาได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.comgamer.com
ใช่แล้วมันก็จะมีข่าวอยู่
นะคะแล้วก็ไปที่ข่าวของ The Legend of Emperor
ใช่แล้ว
นะคะก็จะมีแปะลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
เขาบอกว่าเกมนี้เนี่ยการันตีด้วยนะ การันตีกวาดรางวัลสุดยอดเกมทั่วเอเชียนี่
ใช่ไหม 6 รางวัล
ใช่เลย
6 รางวัล
ใช่เลยใช่เลยต้องเข้าไปดูกันแล้วก็ในข่าวหน้าเว็บคอมเกมเมอร์ของเราเนี่ยก็จะมีคอนเทนต์จากทีมงาน
ใช่
ไม่ใช่ทีมงานเรา
เป็นพี่ๆทีมงานจากวินเนอร์
ใช่แล้วที่เขาส่งกระแสเกมเข้ามาให้เราตื่นเต้นกันในออฟฟิศ
ใช่
นะเราก็เข้ามาดู
6 รางวัลตะกี้ที่เราพูดถึงนี่มีนี่เลย
ว่ามาจิ๊บจิ๊บ
2010 Game Star Game Star Award
โอ้โห เกมสตาร์ไฮโซไหม
นี่ไต้หวันด้วยนะ
อ่ะ
2010 ไต้หวัน Online Game Golden Award
อืม
มีอีกรางวัลหนึ่ง Asia Online Game Award 2011
ว้าว
อันนี้ได้เป็นอะไรนะRegional Award of Chinese Taipei
ว้าว
เหมือนกับว่าแบบทั่วเอเชียจริงๆอ่ะ
กว่าทั่วเอเชีย
ใช่
อ่า
มีไต้หวันมีอะไรนะมีไต้หวันมี
อืม
ของอะไรนะเกมใช่ของเกาหลีก็ได้เหมือนกัน
เกาหลี อืม
นี่ต้องบอกว่าเกมนี้เนี่ยกระแสแรงมากๆนี่เห็นไหมตะกี้ที่เราดูรีวิวไปก็แบบว่าเหมือนสยบเทพจริงๆอ่ะ
อืมแน่นอนเลยแน่นอนเลย ใช่เพราะมันดูแบบว่าอลังการงานสร้างเอฟเฟกต์มีแสงเสริงอะไรอย่างนี้
ใช่ไหม เออ
เดี๋ยววันหน้านาด้าจะเอาภาพคอนเทนต์มาให้เพื่อนๆดูว่ามันเป็นยังไงตัวละครวูบวับวูบวับขนาดไหนนี่
อ
่
นี่เป็นแนวแฟนตาซีก็ว่าได้นะ
ใช่ อันนี้จะเป็นวิธีสมัคร
อันนี้ก็เป็น ใช่
ID
register เข้าไป
ใช่
ใช่ไหม
อันนี้หน้าเว็บเขาเลยนะ พร้อมรีวิวตัวเมื่อกี้ที่ดาด้าเปิดให้ดู
www.emp.in.th
อันนี้คือตัวย่อของเกมนี้
ใช่ หน้าเว็บไซต์
<laughs> ถ้าเราสะกดไม่ได้
ใช่เข้าที่เขาบอกว่าเข้าไปร่วมแสดงความคิดเห็นหรือว่าติดตามข้อมูลข่าวสารได้นะคะแบบ
อืม ใช่แล้ว อืม อืม
เขาเรียกว่าอะไรแบบใกล้ชิดเลยอ่ะ
ใกล้ชิดทีมงานเข้าไปตอบในเว็บบอร์ด
ใช่ใครที่รอคอยเล่นอยู่เกมนี้ก็สามารถเข้าไปได้ในทั้งในหน้าแฟนเพจแล้วก็หน้าเว็บไซต์
อืม หืม
นะ
ดาด้านึกถึงนี่เลย เกม
อะไรคะ
มหกรรมเกมที่ใหญ่ที่สุด ในเมืองไทย
อันนี้ต้องอุบไปก่อนเดี๋ยวเราค่อย
ไม่ใช่
<laughs> อะไรฮะ
ดาด้าจะสานต่อเรื่องนี้ให้ฟังว่า เกมนี้เนี่ย เนื่องจากในคอสเพย์เราเนี่ย มีแต่งได้ทุกเกม
อ๋อ อ
ลองนึกถึงสิถ้าใครแต่งคอสเพลย์เกมนี้มา
ใช่
ไฮโซมากอ่ะ
ต้องแบบครบองค์จริงๆอ่ะ
ใช่แล้วคือเป็นชุดที่แบบ
เออ
สวยอ่ะอะไรเงี้ยเราเหมือนนางเซี่ยวลิมยี่ว่ะ
ใช่ไหมเออ เออ ไอ้นะเซียวลิมยีเซียวเซียวเซียวลิมยีเออ เออ
อาจจะมีข้อมูลผิดเพี้ยนกันเพื่อความหานิดหนึ่งนะ
เออ ใช่ไหม
ซึ่งตัวละครเนี่ยอาจจะดูแบบเหมือน
อืม
สมัยก่อนเด็กๆชอบดู
อะไร
หนังไอเนี่ย
หนังจีน
หนังจีนที่เป็นกระบี่อ่ะ
อ๋
ชิง
อ
ยุทธจักรอะไรอย่างเงี้ย
นี่อยากจะบอกว่าจิ๊บจิ๊บเนี่ยมีหนังในดวงใจเรื่องหนึ่ง
เรื่องอะไร
ที่มีนางเอกและพระเอกชื่อว่าเซียวหลิงนึ่ง
อุ้ยไม่เคย
เซียวหลิงนึ่งกับอะไรนะเอี้ยก้วย เออใครเคยดูหนังจีนนะต้องลองไปหาดู
แล้วชอบนี่ชอบฟงหวิน
จะ ไม่บอกชื่อเรื่องดีกว่าไม่บอกชื่อเรื่องแต่ว่าชื่อพระเอกนางเอกเนี่ยชื่อเซียวหลิงนึ่งกับเอี้ยก้วย
จะบอกว่าเดี๋ยวนี้นะไม่ใช่ว่าเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ดาน่าก็ดูนะหนังจีนอะ
เออ ค่ะ อ๋อ
ตอนกลางคืนรู้สึกจะเป็นช่อง3ตอนกลางคืนสักประมาณ
เออ
ตีหนึ่งตีสองอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีละคร
อ๋อใช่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 
หนังจีนเมื่อก่อนจะติดมากเลยเรื่อง
อ่า อืม
ขุนศึก
อ่าคุณศึกตระกูลหยางอ๋อ
อ๋อใช่เลย
<laughs> ใช่ไหมขุนศึกตระกูลหยาง
ใช่เลย
เออ
นะรู้สึกว่าเกมนี้ก็ติดอ่ะ
อ่า
เรายังไม่หลุดพ้นกระแสเมืองจงเมืองจีนอะไรกัน
เนี่ย ใช่นี่
มาเกมต่อไป
นี่มาที่อีกหนึ่งเกมจากฟันบอก
ยังเป็นนินจา
อ่า
กับอีกสองเกม
อ่ะมันช่องเช่งช่องเช่งด้วยไหมเกมนี้
สองเกมเอ้ยไม่ใช่สองเกมการ์ตูนสองเรื่อง
อ่า
มา featuring กัน
อ๋อ featuring <laughs> ใช่ชื่อว่าเกม Pocket Ninja จากฟันบอกใช่ไหม
ใช่แล้ว ระหว่างการ์ตูนเรื่องนารูโตะ
อืม
นินจากับการ์ตูนเรื่องบิช
อ่า Beach
เขาบอกว่าเป็นสองเกมดัง
อ่า
เอ้ยสองการ์ตูนดังที่แบบว่า
ใช่
ทุกคนในทั่วโลกเนี่ยนิยมแต่งคอสเพลย์อันดับต้นๆ
อ่า
ซึ่งตอนนี้เนี่ยดาด้าก็จะไปถึงเรื่องคอสเพลย์อีกทีหนึ่ง
ใช่ไหม เออ
ก็คือว่ามีน้องๆเนี่ยพร้อมที่จะแต่งชุดบีชชุดนารูโตะกันเยอะมาก
อ่า อ่า
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่ แบบอัปเดตแบบสุดๆแรงมาก
เออ เออ
เปิดตัวเมื่อวานจากเกมนี้
ใช่ ใช่ไหม
ซึ่งมีพี่ๆทีมงานของเราเนี่ยไปดูกันมาด้วยว่าเปิดตัวเป็นยังไง ภาพบรรยากาศเป็นยังไง เดี๋ยวเราจะเก็บมาให้ฟัง แต่วันนี้
อ่า
มีโปรโมชั่นที่เข้าไปดูในแฟนเพจ
ใช่กับการกดไลค์ที่หน้าแฟนเพจ
ใช่เลยนี่จะมีตัวนารูโตะอยู่งี้
ใช่ใช่
ท่านี้กดไลค์กดไลค์
นี่กดไลค์กดไลค์กันนะคะกดไลค์กันนะคะ
จะไปกดไลค์กันกดไลค์
ผมสีเหลืองๆแบบนี้
จะได้รางวัล
อ่า นี่เลยมีสิทธิ์ลุ้นเจ้าตัว
เจ้าตัวอะไร
อะไรฮะที่ใส่แว่นเนี่ยมีไหมมีภาพนี่ภาพมาแล้ว
แน่นอน
นะคะนี่
ได้รางวัลไปนะเขาบอกว่ากิจกร่รมนี้เนี่ยยังมีจำนวนจำกัด
ใช อืม
ก็คือไม่ได้กำหนดวันมาว่าของจะหมดเมื่อไหร่
อ่า
ให้เพื่อนๆรีบเข้าไปกดกัน
อืม นอกจากนี้ก็ยังจะสามารถลุ้นเปิดกล่องใบนี้ด้วยนี่เปิดกล่องฟันบอกสีแดงๆแบบนี้
จากนี้ ใช่แล้วกล่องสนุก
อ่าใช่แล้ว
ฟันบอกนะ ตามสโลแกน
ใครที่เป็นแฟนๆของ Pocket Ninja ก็สามารถเข้าไปกดไลค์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 อ๋อได้คนละไลค์ใช่ไหม <laughs> หนึ่ง
ไลน์เดียวไลน์เดียวไลน์เดียว
ID หนึ่งไลค์ใช่ไหม นะคะนี่ก็สามารถเข้าไปได้
อืม
นะ
ค่ะ
อย่างที่บอก
สำหรับนี่เราอัปเดตกันไป2เกมใหญ่ๆแล้ว
มาที่อีกหนึ่งเกมไหมก่อนพักเบรกกัน
อ่ะอีกหนึ่งเกมว่ามาเกมนี้เนี่ย
เกม Happy เกาะ
Happy เกาะ
ใช่ที่ตอนนี้
คุณจะ happy ถ้าคุณเข้าไปเล่นในเกาะนี้โอ้โห
<laughs> Dreams Island มีชื่อภาษาอังกฤษของเขานี
ใช่แล้วเป็นเกาะใน่ฝัน Dreams นี่ Islands
ใช่ที่เขาก็บอกว่ามีการแบบอัปเดตสิ่งปลูกสร้างใหม่ๆออกแนวสไตล์ยุโรป
อัปเดต ใช่แล้ว สไตล์ไหน ยุโรปไปดูภาพกัน
เดี๋ยวเรา ไปมีภาพนี่
เป็นยังไง นี
มี่บ้านแบบทรงขนมปังนี่ข้างบนเห็นไหมเป็นแบบว่า
ไฮโซปะไฮโซปะอันนี้เขาเป็นว่าเป็นใช่แล้วใช่แล้วคือ
ขนมปังฝรั่งเศสใช่ไหมข้างบน
Happy เกาะเนี่ยในเกมเนี่ยก็จะมีบ้านเราหนึ่งหลังแล้วก็ทั่วๆไปก็จะเหมือนทำการค้าเป็น
ใช่ เหมือนกับว่าเป็นชุมชนของเรา
เป็นร้านขนมปังเราเป็นเจ้าของเกาะนี้เราก็จะมีสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนู่นสร้างนี่
ใช่
something อ่ะทุกอย่างใช่แล้วตอนนี้เนี่ยเขาอัปเดตคือ
ค่ะ
something ทุกอย่างที่เราจะเอามาไว้บนเกาะเราให้เป็นสไตล์ยุโรปนี่
ต้องบอกว่าสิ่งปลูกสร้างที่พูดไปเมื่อตะกี้เป็นสิ่งปลูกสร้างใหม่ในซีรีส์นะสไตล์ยุโรปใช่ไหมที่เราบอกไปตะกี้
อืม ใช่ ใช่แล้ว
ใน part แรกเนี่ยอัปเดตของรางวัลก่อน login ต่อเนื่อง
อืม
ตั้งแต่วันที่ 18 พฤศจิกายน
เดี๋ยวได้ต้องไป login ทุกวัน
18 พฤศจิกายน
อืม
เดือนนี้
ใช่แล้ว
ไปจนถึง 30 สิ้นเดือน
อืม
สามารถ login ได้แล้วก็จะได้รับรางวัลเป็นจิ๊กซอว์
ว้าว
หลังจากที่สะสมครบ 6 ชิ้นแล้วเนี่ยก็จะสามารถแลกเปลี่ยนเป็นสิ่งปลูกสร้างได้เป็น Country View
อืม ซึ่งเป็นหลังใหญ่กว่าเดิม
ใช่
ไฮโซกว่าเดิม
นี่ก็จะเป็นบ้านหลังสีแดงๆเมื่อกี้
อ่ะ
นี่สิ่งปลูกสร้าง
ที่เราเปิดกันไป
5 ดาวนี่เดี๋ยวจะมีภาพมาให้ตะกี้
อืมสิ่งปลูกสร้างห้าดาวเนี่ยจะเป็นหลังสีแดง
นี่สีแดงสีแดงแบบนี้ นะคะสะสมครบ 1 ครั้งสามารถแลกได้ 1 ชิ้นนะ
อืม
แล้วก็สามารถแลกรับไปได้มากสุดถึง 15 ชิ้น
อ
นะคะเพื่อนๆคนืไหนที่เป็นแฟนๆ
ม
Happy เกาะแล้วก็มาอัปเดต
อืม
item ของรางวัลเติมเงินกันเพื่อฉลองการเปิดตัวของกิจกรรมตกปลาเพื่อที่จะให้ผู้เล่นเนี่ยเติมเงินได้ง่ายขึ้น
ใช่ อืม อืม
นะคะก็มีการปรับปรุงจำนวนเงินที่แถมให้จากการเติมเงินด้วย
อ่า
ก็เติมเงินครั้งละ 24 เพชร
อืม
ได้รับรางวัล เป็นการ์ดตกปลาคูณ 3 แล้วก็สิ่งปลูกสร้าง 5 ดาวร้านขนมปังฝรั่งเศสนี่ร้านขนมปังฝรั่งเศสที่
อืม ใช่ร้านขนมปังฝรั่งเศส
มีอะไรนะเป็นหลังคาฝรั่งเศสแบบนั้น
ใช่แล้ว
สังเกตง่ายมากเลยนะ
จะรู้ว่าเป็นขนมปังฝรั่งเศสฝรั่งเศส
ใช่ไหม หรือ
ถ้าไปร้านขนมปังเค้กก็มีแล้วรูปเค้กหนึ่งตัว
ใช่ไหม เป็นรูปเค้กแบบว่าพอเล่นเกมไปแล้วก็หิวไปอะไรแบบนี้นะ
น้องเรื่อง ใช่เดี๋ยวนี้
แล้วก็เราก็กินนั่งกินไปนะ
เขาจะมีแบบว่าเกมน่ารักน่ารักมาให้เราดูทุกวัน
แล้วน้ำหนักก็จะขึ้นกันนะอะไรอย่างนี้นะ มากันที่อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเกิดเติมเงินครั้งละ 40 เพชรก็จะได้รับ
อ่ะ
รางวัลเป็นการ์ดตกปลาเหมือนกันแต่ว่าแต่ตะกี้คูณ 3 ใช่ไหมอันนี้คูณ 8สิ่งปลูกสร้าง
ว้าว
5 ดาว แล้วก็ Coffee Shop นี่ Coffee Shop ขวามือขวามือขวามือฝั่งนี้ใช่ไหม
Coffee Shop นี่จะอยู่ อ่ะใช่แล้ว <laughs>
ขวามือของเราขวามือนี่นี่ฝั่งนี้เอ้ยฝั่งไหนเนี่ย <laughs> นะนี่นี่นี่เอาเป็นว่าที่มีอะไรนะ
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนั้น
เป็นรูปแก้วอ่ะแก้วเป็นกาแฟ
อ่ะใช่ ดูรู้เด่นชัดเลยว่าเป็น Coffee Shop
ใช่นะ
อ่ะ
แล้วก็ถ้าเติมเงินครั้งละ 120 เพชร ก็จะได้รับรางวัลเป็น
อืม
15 เพชร การ์ดตกปลา ก็จะได้รับอีก 15 เพชรเพิ่มนะ แล้วก็การ์ดตกปลา
แล้วนี้ได้สองเท่า
ใช่ แล้วก็การ์ดตกปลาคูณ 15 แล้วก็สิ่งปลูกสร้าง
อืม
5 ดาว แล้วก็ร้านขนมปังฝรั่งเศส
ใช่แล้ว
บวกกับสิ่งปลูกสร้าง 5 ดาว แล้วก็ coffee shop ถือว่าถ้าเกิดเติม 120 เพชรเนี่ย ก็จะได้รับรางวัลรวมหมดเลยอ่ะ
คุ้มเลย คุ้มเลยคุ้มเลย
ทั้งร้าน coffee shop ร้านขนมปังฝรั่งเศส
อืม
สิ่งปลูกสร้าง 5 ดาวก็คือเป็นรูปบ้านหลังคาสีแดงๆนั้น
ใช่แล้วใช่แล้ว
แล้วก็ได้การ์ดตกปลาคูณ 15 แล้วก็ได้เพชรอีก
ใช่
15 เพชร
อืม
นะก็ต้องบอกว่าแบบแน่นๆอ่ะ
เราจะเดี๋ยวเราจะต้องไปตกแต่งเกาะสไตล์ยุโรปกันละ
ดาดาก็เล่นใช่ไหมเกมนี้
แน่นอน
แล้วสร้างไปถึงไหนแล้วตอนเนี้ย
อะไรมาเนี่ยเล่นหมดเลย <laughs> อะไรมาเนี่ยตอนนี้ something รกเต็มเกาะไปหมดเลย
ใช่ไหมมันรกเต็มเกาะแล้วใช่ไหม
<laughs> ไม่มีพื้นที่กำลังจะทำการเก็บเงินขยายพื้นที่อยู่เน่
ใช่ไหมนะอ่ะเพื่อนๆคนไหนที่
นะ
เป็นแฟนๆหรือว่าเล่นเกมนี้อยู่นะคะก็สาม
นะสาวกเขาเรียกว่าเป็นแอป Facebook
ใช่ใช่นี่เราก็เอามาอัปเดตกันนะคะ
อืม
ในสไตล์ยุโรป
อืม
นะในสไตล์แบบใหม่ก็สามารถเข้าไปหรือเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยได้เล่นนะคะยังไม่ได้ลองเล่นเลย
คลิกไปได้เลยท้ายข่าวเรา
ว่าจะเป็นแบบไหนก็สามารถเข้าไปได้ที่
อืม ใช่แล้วใช่
app.facebook.com/fbiceland_th นะคะ
ไปเลย
ชื่อค่อนข้างจะยาวนิดนึงนะแต่
FB Iceland
ใช่แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนจดไม่ทันหรือว่าฟังไม่ทันก็เข้ามาดูได้ที่
อืม
www.comgamer.com นะคะเอาล่ะเดี๋ยว พูดมายาวละเดี๋ยวไปพักโฆษณาสักครู่หนึ่งนะคะ
ใช่แล้ว
แล้วเดี๋ยวกลับมาอัปเดตกันต่อค่ะ
ค่ะ